สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้พามาดู การทำบายศรี หรือการประกอบบายศรี 9 ชั้นนะครับ อันนี้จะใช้ในงานบวชนะครับ ตอนนี้ช่างทีก็กำลังเตรียม ประกอบงานบางส่วนนะครับ ก่อนที่จะไป ที่บ้านเจ้าภาพนะครับ โครงนี้จะเป็นโครงใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็มีชั้นสำหรับประกอบบายศรีก็ขนาด ลดหลั่นขึ้นไปตามลำดับนะครับ เพื่อจะให้เป็นทรงที่สวยงามนะครับ ช่อบายศรีของเราก็จะเป็นช่อ นิ้วริบบิ้นนะครับ นิ้วริบบิ้นสีเหลือง ในชั้นที่2นะครับจะเป็นช่อบายศรีแม่11นะครับ แล้วก็ ที่เห็นเป็นชั้นที่3ก็เป็นช่อบายศรีแม่9นะครับ ช่อที่1 8ช่อ ชั้นที่1 8ช่อ ชั้นที่2 8ช่อ แล้วก็ชั้นที่3 8ช่อนะครับแต่ว่าชั้นที่4 5 6 7เนี่ยจะเป็นช่อบายศรีแม่7นะครับจำนวนชั้นละ6ช่อนะครับ ข้างล่างที่เป็น ฐานล่างนะครับ ก็จะประกอบด้วยเศียรพญานาคนะครับ เศียรนาคทั้งหมด4ทิศนะครับ หรือว่า4เศียร เป็นนาคกนกสวยๆนะครับ ช่วงฐานก็จะจัดดอกไม้แซมนะครับ ระหว่าง องค์พญานาคนะครับ จะมีมัมเหลือง สร้อยทองแล้วก็คัตเตอร์นะครับดอกคัตเตอร์ ปากใส่โอเอซิสนะครับ เอาให้ครบทั้ง4มุมไปเลย ได้ยกพานบายศรีมาที่สถานที่จัดงานแล้วนะครับ งานจะจัดที่อำเภอหนองกี่นะครับตำบลบุกระสัง เดี๋ยว โครงประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอขึ้นงาน อุบะงานมาลัยนะครับ แล้วก็ตุ้มยอดช่อบายศรี นี่ พาน ขนาดสูงพอสมควรนะครับ ใหญ่มาก พานก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเนื่องจากเสียงที่บ้านงานเขาเปิดเพลงเนาะก็เลย เอานำมาพากย์ให้เพื่อนฟังนะครับ อันนี้จะเป็นงานโดยรวมนะครับ จะเป็นอุบะดอกรักนะครับ แล้วก็มีทัดหู นี่ข้างล่างก็เป็นเศียรนาคของ ที่เราประกอบมาตั้งแต่ร้านเนาะ แล้วก็ดอกไม้ที่ตกแต่งนะครับ ดูสวยงาม ดอกไม้จะเป็นธงสีเหลืองนะครับ สีขาวขาวเหลืองให้เข้ากับ งานบวชนะครับ แล้วก็ จะประดับด้วยดอกดาวเรืองนะครับ อันนี้ก็เป็นกรวยจีบข้ามมาลัยสีเหลือง งานก็ประมาณนี้ครับฝากเพื่อนที่เข้ามารับชมในช่อง DIY Baysri นะคะฝาก เพื่อนกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจช่างเป้กับช่างทีด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ